ภูมิประเทศเป็นลักษณะทางกายภาพทั้งในแนวดิ่งและแนวราบของพื้นผิว คำว่าการหยั่งลึก เป็นคำที่ใช้สำหรับอธิบายความสูงต่ำหรือลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ที่อยู่ใต้น้ำ ส่วนคำว่าการวัดความสูงต่ำของผิวโลก เป็นการศึกษาภูมิประเทศที่สัมพันธ์กับระดับน้ำทะเล ความสูงเหนือระดับน้ำ
ในภูมิศาสตร์กายภาพ ภูมิประเทศ คือลักษณะการวางตัวบนผิวดิน ปกติจะแสดงออกมาในรูปแบบความสูง ความชัน และการวางตัวของลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศจะส่งผลโดยตรงต่อการไหลน้ำบนผิวดิน ภูมิประเทศที่มีขนาดใหญ่ สามารถส่งผลต่อสภาพอากาศและรูปแบบของภูมิอากาศได้
หุบผาชัน ลักษณะภูมิประเทศแบบหุบผาชัน เป็นลักษณะที่มักเกิดในเขตภูมิอากาศแห้งแล้งที่มีฝนตกเป็นครั้งคราว จะทำให้เกิดกายสัยการขึ้นอย่างรุนแรง ทำให้หุบเขาที่เป็นทางลำน้ำมีการขยายตัวออกกว้าง และลำน้ำจะมีการกัดเซาะหุบผาชันและลึกลงไปมาก เช่น แกรนด์แคนยอนที่มีแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่าน